สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะ เช้านี้ที่สวนเกษตรเกษียณของพี่ดวงค่ะ เช้านี้อากาศเย็นๆนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินชมเตยหอมในร่องยางของบ้านสวนนะคะ เตยหอมที่พี่ดวงปลูกนะคะ ไว้ใช้งานและก็ไว้แปรรูปต่างๆนะคะกำลังสวยงามมากๆเลยค่ะ ปลูกกับมือเองนะคะ เป็นเตยหอมที่ปลูกร่วมกับยางพารานะคะ พี่ดวงปลูกในร่องยางนะคะ ค่ะ อายุก็ประมาณห้าเดือนได้แล้วค่ะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ พี่ดวงอยากจะทำพืชร่วมยางที่ สามารถอยู่ได้ในแดดรำไรนะคะ ในร่มรำไรนะคะ ก็ ปลูกปีนี้หลังจากที่กลับมาอยู่สวนนะคะ สวยงามมากค่ะ รอแปรรูปในหลายรูปแบบนะคะ และก็จำหน่ายค่ะ น่าสนใจนะคะสำหรับคนที่ชอบปลูก